คนดูจ้าสองดอกนี้ สวยงามมาก ว้าว สวย ว้าวสามดอก ไม่ใช่สองดอกจ้าสามดอก ว้าว สวยงามมาก จ้า จ้า เพิ่งโผล่เพิ่งโผล่ อืม สวยงามจ้ะ นี่อีกดอกนึงอยู่นี่ โอ้เห็ดป่านี้ ต้องแบบว่า มองดีๆ จ้ะ สวยงามจ้าสองดอก ไป หาต่อจ้ะโอ้ ดอกน้อยน่ารัก ว้าวสองดอก สวยงามน่ารักมาก มาดูดอกนี้ใช่ไหมเอ่ย อุ้ยใช่ อืม กำลังออก ตะมุตะมิ